สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 16 นะคะ สิงหาคม 2568 วันที่หน่อยอัด นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เสาร์อาทิตย์ก่อนที่จะไปทำภารกิจประจำวันหยุดนะคะ ของหน่อยก็คือการสวดมนต์เจริญภาวนา นะคะ ก็เลยได้มาเปิดขออนุญาตเปิดไพ่โดยการที่วันนี้จะถามเรื่องโชคลาภดีกว่านะ โชคลาภหรือความโชคดีใดนะคะ ที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้นะคะ มาเปิดแบบสั้นๆง่ายๆกันเลยเนาะ นะคะ วันนี้หน่อยจะใช้ถ้าถามเรื่องโชคลาภทรัพย์สินเงินทองส่วนใหญ่นะคะ การเงินต้องใช้ไพ่สำรับนี้ค่ะ ทิพนาคานะคะ ดวงจะรวยของอาจารย์เปิ้ล ญาณมุนีนาคราชนะคะ ก็ ลองไปติดตามดูในบ้านฟ้านะคะ มี อันนี้ด้วยความที่เราก็บูชาองค์ นะคะ พญานาคด้วยนะคะ ด้วยความเชื่อศรัทธาของแต่ละบุคคลนะทุกคน นะคะ เขาบอกว่าให้เชื่ออย่างมีสติอย่า เยอะเกินไปนะคะ ให้อยู่ในหลักความเป็นจริง แต่บางอย่างอะไรที่เป็นสิ่งที่เราเชื่อเราศรัทธาแล้วเป็นแรงผลักดันที่จะพาเราไปในทิศทางที่ดีอย่างมีสตินะคะ ก็ สามารถที่จะ เป็นไปตามนั้นได้นะคะ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา รวมทั้งขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ แล้วก็องค์พญานาคราชนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลทุกท่าน รวมทั้งครูครูบาอาจารย์ประจำไพ่นะคะ ขอให้ท่านโปรดจงมาชี้แนะ นะคะ หรือว่ามาบอกกล่าวทรีนะคะ ทรี เสียงก็จะเบาหน่อยนะ แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยจะปรับเอานะคะ ในการที่จะมาดูซิว่าโชคลาภนะคะ ที่จะมาอันใกล้นี้จะเป็นไปในทิศทางไหน หน่อยขอดู ตัวตนของคุณก่อน ตัวตนขอแค่ใบเดียวนะคะ ศัพท์ค่อนข้างที่จะรุนแรงขออภัย เพื่อนๆวันนี้มีแพลนไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะ แป๊บๆก็กลางเดือนแล้วเนาะสิงหา แต่ว่าทุกคนมาดูคลิปนี้ตอนไหนนะคะ ไม่ได้จำกัดเวลานะ เป็นการดูดวงโดยรวม เป็นการดูโดยรวมนะคะ สิ่งไหนดีก็น้อมรับไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้นะคะ อยากให้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ร่างกายเรามีสิ่งดีๆเข้าไป มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้าไป คิดว่าเราจะสำเร็จเราก็จะสำเร็จ คิดว่าเราทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ คิดว่าเราจะโชคดีเราก็โชคดีค่ะ ตามกฎแรงดึงดูดตามการที่เราบอกกับภายในของเราเองในทุกๆวัน นะคะมาดูตัวตนของคุณก่อน นะคะ สำหรับไพ่ทิพนาคาเนี่ย วัสดุจะเป็นกระดาษแข็งนะคะ ก็จะ สับง่ายแหละสำหรับหน่อยนะมาดูกันตัวตนของคุณ คล้ายๆไพ่ The Moon เลยอะมองโลกกว้างขึ้นก้าวไปข้างหน้า นะคะไพ่สำรับนี้จะ ถามว่าอิงไพ่ทาโร่ไหมก็ไม่เชิงนะหน่อยมีความรู้สึกว่าแต่ว่าก็สามารถเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเคารพบูชานะคะองค์พญานาคแล้วก็อยากในการที่จะใช้ไพ่ในการเปิดเพื่อที่เป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่มองโลกกว้างขึ้นก้าวไปข้างหน้าเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนก่อนเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นไพ่ สีดำไพ่ตอนกลางคืนนะคะ มันเป็นในลักษณะข้างขึ้นข้างแรมหรือมันเป็นในลักษณะกลางวันกลางคืนนะคะ ก่อนที่เราจะมองโลกกว้างขึ้นก้าวไปข้างหน้าหน่อยเชื่อว่าก่อนหน้านี้คุณได้พบเจอเรื่องราวที่มันอาจจะต้องใช้ความคิดในการตัดสินใจนะคะเพราะว่าสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยสีฟ้าเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับการจินตนาการเนาะแต่ว่าสีน้ำเงินเป็นในลักษณะของความคิด การใช้วิจารณญาณการใช้สติ การใช้ความ ข้อมูลต่างๆก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคือในเรื่องของประสบการณ์มันคือในเรื่องของความคิดแล้วก็ในเรื่องของสติปัญญาเพราะฉะนั้นการมองโลกกว้างขึ้นก้าวไปข้างหน้าพลังงานตัวตนของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ณเวลานี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่อายุแต่ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ได้พบได้เจอมันทำให้คุณณเวลานี้กลายเป็นคนที่มองโลกกว้างขึ้นแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงทีละก้าวทีละก้าวด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็ด้วยประสบการณ์ด้วยองค์ความรู้ประจำตัวของคุณ นะคะอันนี้คือพลังงานตัวตนของคุณทีนี้เรามาดูกันนะคะโชคลาภ ความโชคดีโชคลาภที่จะมาในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะหน่อยขอ3ใบนะคะแล้วก็ใต้สำรับเปิดไปทีละใบดีกว่าเนาะอ่านไปทีละใบนะคะ มาดูกัน ขยันหารักษาดีต่อยอดเงินด้วยความรู้ นะคะ ห้าเหรียญ นะคะจริงๆแล้วเนี่ย5เหรียญเอาจริงๆนะทุกคนหน่อยมีความรู้สึกว่า5เหรียญมันเป็นในลักษณะของสำรับอื่นไม่รู้แต่สำรับนี้อะค่ะ5เหรียญมันคือการเก็บออมมันคือการนำเงินอาจจะเอาไปลงทุนกับสิ่งที่อาจจะยังไม่ได้ออกดอกออกผลแบบลงทุนปุ๊บเราได้เลยแต่มันเป็นในลักษณะของเก็บระยะยาวเพื่อให้เกิดความสบายใจเรามีเงินทุน ที่เก็บเอาไว้ลงทุนเอาไว้แล้วมันสามารถที่จะต่อยอดไปได้ระยะยาว ส่วนใหญ่ 5 เหรียญหน่อยจะมองเป็นในลักษณะของการซื้อ หุ้นกู้ การลงทุนตราสาร หรือการลงทุนการซื้อประกันภัยนะคะ ต่างๆ ประกันชีวิตต่างๆ อย่างเงี้ย เป็นเงินสะสมระยะยาว ซึ่งเรามีความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตนะ หมายถึงว่าเราจะไม่รู้สึกร้อนรนในวันที่เราต้องได้ใช้เงินฉุกเฉินนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยมีความรู้สึกว่าความโชคดีของคุณเลยก็คือ ณ ตอนนี้หากคุณกำลังอยู่ในจุดที่กำลังหาความรู้หรือว่าศึกษานะคะ ในการเรียนรู้ในการที่จะลงทุนต่อยอด หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะได้พบเจอหนทางหรือว่าเส้นทางในการทำเงินสำหรับคนที่มีเงินทุนหรือว่าเงินก้อนหรือว่าอยากเริ่มต้น เพราะว่าตอนนี้ความรู้ใหม่ๆอะค่ะทุกคน มันฟรีเยอะมากเลยนะในช่องทางออนไลน์ในทุกๆเส้นทาง มันอยู่ที่ว่าเราจะฝักใฝ่เรียนรู้หรือว่ามีความขยันหรือว่ามีวินัยมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวนี้มีข้อมูลเยอะแยะค่ะ ทั้งคนที่มีประสบการณ์ที่เขามาสอนมาบอกนะคะ หรือถ้าใครที่อยากได้ความ advance มากขึ้นก็อาจจะมีการลงเรียนเพิ่ม อย่างเงี้ย การเรียนก็ได้นะทุกคน การเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดคือการซื้อความรู้ การหาความรู้ การลงทุนกับตัวเองโดยการหาความรู้เพื่อที่จะเป็นการต่อยอดอะ หน่อยมีความรู้สึกว่าความโชคดีของคุณมาอันดับแรกเลยก็คือเรื่องเงินค่ะ 5 เหรียญเลย นะคะ เรื่องเงินมาก่อนเลย <laughs> สาธุนะคะ หน่อยขอรับด้วยนะคะ ใครที่กำลังหาช่องทางการเงินหน่อยคิดว่าคุณจะโชคดีได้พบช่องทางได้พบครูบาอาจารย์สังคมหรือว่าข้อมูลดีๆในการที่คุณจะนำเงินตรงนั้นไปต่อยอด ขยันหารักษาดีต่อยอดเงินด้วยความรู้ ลงทุนความรู้ลงทุนในเรื่องของการ ต่างๆนะคะ เป็นอันว่าในเรื่องของการเงินละกันเนาะไพ่ใบที่2นะคะที่หน่อยจะเอา คุณจะมีความโชคดีในเรื่องใดนะคะ โอ้โห ได้รับข่าวดีมีความสุข อันนี้จะเป็น4ไม้เท้าค่ะ เหมือนกับที่หน่อยพูดเมื่อกี้เลยค่ะ ความโชคดีของคุณก็คือคุณได้นำเงินไปลงทุนต่อยอดได้พบเจอสังคมที่ดี แน่นอนค่ะ 4ไม้เท้าคือบางคน นะคะ อาจจะได้พบเจอแล้ว และกลุ่มก้อนนั้นสังคมนั้น ธุรกิจนั้น นะคะ หรือว่าคู่ค้านั้น ที่คุณได้ติดต่อที่คุณได้ลงทุนไปแล้ว นั่นคือสิ่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณค่ะ จงมั่นใจว่าเส้นทางที่คุณเลือก หากวันหนึ่งอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่ทำอยู่ อยากที่จะหาสิ่งใหม่ๆ ขอให้คุณจงมั่นใจในเซนส์ของตัวเอง จงจำเอาไว้ว่าอะไรที่เป็นของเรามันจะได้มาแบบ มันจะไหลลื่น มันจะโฟลว์ แต่ถ้าอะไรที่ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาถึงเราพยายามนะคะ มากแค่ไหน เราก็จะได้รับผลไม่มากก็น้อย ไม่ใช่ไม่ได้เลยนะ ความพยายามได้ผลค่ะ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขีดสุด หรือว่ามันอาจจะยังไม่ตามเป้าที่คุณวางแผนเอาไว้ แต่หน่อยก็คิดว่าคุณก็จะได้ แต่สี่ไม้เท้าเหมือนมาการันตีว่าจุดเริ่มต้นของความโชคดีโชคลาภของคุณนะคะ มันเริ่มจากการเรียนรู้ มันเริ่มจากการลุกขึ้นแล้วก็พาตัวเองไปสู่เส้นทางแห่งการ ใช้สติปัญญาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการที่จะทำอะไรมากยิ่งขึ้น นะคะ จะได้พบเจอมิตรที่ดีไม่ใช่มิตรชี่นะ มิตรภาพที่ดีที่จะพาคุณไปสู่ความมั่นคง บางคนอาจจะกำลัง ทำธุรกิจเริ่มต้นวางแผนทำธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ใน สี่ไม้เท้ามันเป็นในลักษณะของอยู่ในองค์กรที่มีความมั่นคงก็ได้ กลุ่มก้อนนั้นที่ที่คุณอยู่นั้นกำลังจะทำให้คุณนะคะ นำไปสู่ความมั่นคงในชีวิต นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีแล้วก็มีความสุข โอ้โห โชคลาภของคุณวันนี้มาเต็ม ใครที่ไม่น้อมรับพลังงานวันนี้นะ ถือว่านะคะ ถือว่าพลาด นะคะอ่ะโชคดีใบที่3ที่ใกล้เข้ามาหาคุณเลย หน่อย อ่ะ หน่อยจะเอาใบที่หน่อยจับล่างสุดก็คือใบนี้สินะ ความสุขที่อบอุ่น โอ้โห ทุกคนดูนี่สิคะ ขยันหารักษาดีต่อยอดเงินด้วยความรู้ พอหน่อยพูดเรื่องความรู้แล้วก็ได้พบเจอสังคมกลุ่มก้อนกัลยาณมิตรที่จะนำพาเงินทองมาแล้วยังได้รับความสุข ความสุขก็มาต่อยอดค่ะ ความสุขที่อบอุ่น อันนี้น่าจะเป็นอัศวินถือถ้วยค่ะ ความเชื่อ ความศรัทธา ความมุ่งมั่น การใช้ใจในการนำทางค่ะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้เหตุผล ใช้ความคิดของคนอื่นๆ ใช้ตรรกะ ใช้บริบทต่างๆมากมายในการนำทางชีวิต แต่คนคนหนึ่งกว่าจะโตขึ้นมากลายเป็นอัศวินได้ นั่นหมายความว่าคุณต้องได้รับการฝึกฝน ใช่ไหมคะ อย่างที่หน่อยบอกตัวตนของคุณผ่านเรื่องราวทุกข์เรื่องราวสุขมาเยอะแยะมากมาย ทำให้คุณกลายเป็นคนที่มองโลกกว้างขึ้น ก้าวไปข้างหน้ามากขึ้น แล้วทีนี้เป็นยังไง พอคุณมีองค์ความรู้มากขึ้น ก้าวไปข้างหน้ามากขึ้น ความรู้มันอยู่ติดตัวกับเราอยู่แล้ว เราจะดึงออกมาใช้ได้ในทุกๆวินาที แต่จะดีกว่าไหมถ้าการตัดสินใจของเรา มันนำพามาจากความรู้สึก ของเรานำทางด้วย นะคะ เหมือนคนที่มีความรู้ในการทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ในหัวสมองเขาจะคิดขั้นตอนกระบวนการได้เสร็จสรรพเหมือนอัจฉริยะเลยปุ๊บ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 เสร็จสรรพ แต่ทีนี้ตอนขณะที่ทำอ่ะ เราได้เอาใจลงไปด้วยใส่ใจลงไปได้ด้วยใส่ความคิดใส่ความรู้สึก คุณใช้ความรู้สึกนำพา คุณใช้ความคิดความสุขนำพาค่ะ ชีวิตของคุณความโชคดีของคุณหลังจากนี้เลยก็คือ คุณจะได้ใช้ความรู้สึกนำทางค่ะ นะคะ การเดินไปข้างหน้าด้วยความแบบมั่นคงนะคะ ด้วยความสุข ด้วยความสบายใจ แน่นอนอยู่แล้วเส้นทางไหนของใครที่ใช้ความสุขนำทาง สามารถที่จะนำความสุขของตัวเองเป็นแก่น เป็นหลักสำคัญในการตัดสินใจทำอะไรทุกๆย่างก้าวอ่ะ มันเป็นอะไรที่มันดีมากๆเลยนะคะ แม้แต่หน่อยก็ยังต้องการ นะคะ การที่เราตัดสินใจได้อะไรได้ด้วยความสุขของเรา เพราะเรามั่นใจว่าเส้นทางที่เราเลือก ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ทุกๆย่างก้าวของในเส้นทางนั้นน่ะ มันเต็มไปด้วยความสุขอ่ะ เหมือนกับเราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เราได้เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทาง มันคือกำไรของชีวิตแล้วค่ะ นะคะ 3 ใบ อ่ะ ใต้สำรับ เรื่องลับๆ เดี๋ยว อยากรู้จังเรื่องลับๆที่ว่าคืออะไร หรือให้เป็นความลับต่อไป เพราะว่านะคะ ความโชคดีที่เราได้ทั้งในเรื่องของความสุข ความมั่นคง แล้วก็การเงิน มีอะไรมากกว่านี้อีกไหมคะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดของชีวิตของคนแล้วนะ ความสุข ความสงบ ความมั่นคง การได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการ แล้วไม่ต้องคอยกังวลในเรื่องของการเงิน มันเป็นอะไรที่แบบ หน่อยขอรับด้วย หน่อยขอน้อมรับพลังงานคำทำนายนี้ด้วยเลยนะคะ ทุกคน เรื่องลับๆ ทุกคนอยากรู้ไหมคืออะไร หรือเอาให้เป็นความลับต่อไป เดี๋ยวเรามาไขเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาไขดีกว่า ทำให้อยากแล้วก็จากไป เนี่ยคือความสุขของเรา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้วยไพ่คู่บุญนะคะ ใช้จนแบบ เริ่มมีร่องรอยแห่งการใช้นะคะ ร่องรอยแห่งความขลัง <laughs> ขอ3ใบนะคะ ให้กับคลิปนี้ ให้กับคนที่มีบุญวาสนาได้เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ความโชคดีของคุณ ก่อนที่จะสว่าง หน่อยขอพูดเรื่องอันนี้นิดนึง ก่อนที่จะสว่างก็ต้องมีความมืด แต่ในทุกๆความมืดนะคะ ความมืด ความเงียบสงบนะคะ มันคือสิ่งที่มันซ่อนไปด้วยองค์ความรู้ แล้วก็สติปัญญานะคะ ทุกๆความมืดมันสอนให้เราได้เรียนรู้กับการเอาตัวรอด สอนให้เราได้เรียนรู้กับการปรับ นะคะ เหมือนกับสายตาของเราพอเราปิดไฟปุ๊บตอนแรกใช่ไหม สายตามันจะยังปรับไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมองเห็นไปโดยอัตโนมัติในพื้นที่ที่เดิมที่ยังมีความมืดเท่าเดิม นั่นหมายความว่าร่างกายของเราอะค่ะ มันปรับอัตโนมัติ ตัวตนเราก็เช่นกัน เมื่อเราได้รับสิ่งที่มากระทบมากมาย เจอความมืดบอดในชีวิต เจออุปสรรคปัญหา นั่นน่ะแสดงว่ามันถึงเวลาที่เราต้องได้ดึงศักยภาพ ได้ปรับตัวเองนะคะ ปรับร่างกาย ปรับจิตใจ แล้วก็นำองค์ความรู้ที่เรามีสั่งสมอะมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ถ้าเราไม่มีบททดสอบ เราก็จะไม่ผ่านด่าน เราก็จะไม่ได้สอบเลื่อนขั้น ยกระดับ ชีวิตแล้วก็จิตใจของตัวเอง ใช่ไหมคะอ่ะค่ะ มาค่ะ ขอ3ใบให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ ปิดท้ายนะคะ ความหิว สร้างโอกาส โชคดี โห ใครที่ฟังคลิปนี้หน่อยบอกเอาไว้เลยว่าคุณโชคดีมากๆ นานๆพระพิฆเนศจะออกมาทีค่ะ แล้วความโชคดีนี้หน่อยคิดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ทุกคนดูก่อนนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณเลยก็คือในทุกๆเส้นทางอะค่ะ ขอให้มันมีตรงกลาง อย่ามากเกินไป อย่าน้อยเกินไป เพราะความหิวหน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนนะคะ เร่งสร้างเนื้อสร้างตัวทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจนลืมนะคะ ดูแลตัวเอง มีหลายคนนะกำลังเห็นช่องทางการสร้างรายได้ สร้างตัวตนของตัวเอง สร้าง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  สุดท้ายพอทำได้ พออยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จร่างกายกับสวนกระแส มันย้อนแย้งกัน เพราะฉะนั้นนะคะ องค์ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า การที่เรามีเส้นทางการสร้างโอกาส การสร้างรายได้ การใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ต้องทำไปทีละสเต็ป ทีละเส้นทาง ค่อยๆทำแล้วก็ระหว่างทางขอให้คุณจงใช้นะคะ สตินะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพชีวิตจิตใจของตัวเองหน่อยถึงบอก คุณจะเดินทาง คุณจะใช้ความสุขนำทาง นั่นหมายความว่าความสุขแรกที่คุณต้องได้รับก็คือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่เตรียมพร้อมเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเฉลิมฉลองในวันเวลาที่คุณประสบความสำเร็จค่ะ อันนี้คือคำแนะนำนะคะ จากองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ มันเป็นอันนี้คือทำมากเกินไป อันนี้คือการสร้างโอกาส หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ เหมือนจะได้พบเส้นทางอย่างที่หน่อยว่า เส้นทางในการทำเงิน เส้นทางในการสร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นจงอยู่ในระหว่างนะคะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ เพราะทุกเส้นทางความสำเร็จนะเส้นชัยมันอยู่ที่เดิมค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะนะคะ เร่งความเร็วมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าจงอยู่ในพื้นฐานแห่งความพอดีนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆ ความโชคดีนี้ไปนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่วันนี้ปังมาก ปังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไพ่ได้แต่ไพ่ที่ดีๆทั้งนั้นเลยอะนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ เส้นทางแห่งความโชคดีของคุณกำลังจะมาแล้วค่ะนะคะ ขอให้พิมพ์คำว่าน้อมรับความโชคดีก็ได้นะคะ ไพ่พระพิฆเนศปิดท้ายนะคะ ถือธงเหมือนกับไปสู่เส้นชัยแล้วอะไปสู่เส้นชัยอย่างความสง่างามนะคะ ไปสู่เส้นชัยด้วยมีใบ cover ด้วย ใบแห่งความโชคดี ความโชคดีนะคะ สีเขียวคือสีแห่งการบำบัด สีแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะฉะนั้นในเส้นทางนี้จะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อการที่คุณได้บำบัดดูแลจิตใจร่างกายของตัวเองในระหว่างเส้นทางนะคะ เห็นไหมคะ หนูมุสิกะก็มีความอุดมสมบูรณ์เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ขอให้คุณดำเนินชีวิตไปด้วยความสุขด้วยความสบายใจด้วยการดูแลนะคะ ตัวเองดูแลความคิดดูแลร่างกายดูแลจิตใจให้ดีๆนะคะ ส่วนเรื่องที่เป็นเรื่องความลับนี้หน่อยเชื่อว่ามันเป็นในลักษณะของบางอย่าง ถ้ายังไม่ถึงจังหวะเวลาที่เราควรรู้เราก็ยังไม่ควรรู้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ผิดแผนค่ะนะคะ ให้ทำไปอย่าง ทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอนลดความผิดพลาดนะคะ แล้วก็ไปอย่างด้วยความ smooth นะคะ ไหลลื่นไปตามกระแส อย่าสวนกระแสมากเกินไปชีวิตของคนเรานะสวนกระแสมากเกินไปมันจะเหนื่อยเกินไปค่ะ ทั้งๆที่เส้นจุดหมายปลายทางมันก็อยู่ที่เดิมนะคะ มันอยู่ที่เราจะตัดสินใจเลือกเส้นทางนะคะ หน่อยว่าจะทำคลิปสั้นๆน่ะ นะ อ่ะโอเคค่ะ ก็น้อมรับความโชคดีนี้ไปนะคะ ทุกๆคนขอให้ทุกคนโชคดี ในวันนี้หรือวันไหนๆที่คุณได้เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ อยากเป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความโชคดีนี้ให้ไปสู่เพื่อนๆกัลยาณมิตรของเราได้รับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันถามความเคลื่อนไหวบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ทุกๆคนมาฟังคลิปนี้เวลาไหนนะคะ มาบอกมากล่าวกันบ้างนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจนะคะ ส่งการ support นะคะทำสิ่งดีๆแบบนี้ ให้กับแม่หมอก็สามารถที่จะกดปุ่มขอบคุณข้างล่าง กดปุ่ม Super Thanks ข้างล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย